วิธีชวนคุยเรื่อง ยี่สิบ บวกแบบเนียนๆนะครับ ฟังนะครับ ถ้าไม่อยากเดินเกมผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยนโดนด่าโดนบล็อกเลิกเลยนะครับอ่ะผมให้ดูตามแชทนี้แล้วกันนะครับผมคือในคลาสเรียนรอบที่แล้วเนี่ยนะครับผมเปิดตัวอย่างโชว์ให้ดูกันสดๆนะครับว่าเวลาจะทักชวนคุยสาวเรื่อง ยี่สิบ บวกเนี่ยนะครับเริ่มยังไงจบยังไง โดยใช้คำถามงูนะครับ ทีนี้นะครับถ้าว่าคำถามงูเนี่ยผมนะครับถามยังไม่เคยพลาดเลยนะ แต่นะครับเรากลับไปดูในแชทกันใหม่นะครับ วิเคราะห์กันไปเลยนะครับ ทีละคำทีละเอ่อทีละประโยคนะครับสำหรับคนที่ยังแบบสังเกตไม่ออกนะนะครับอ่ะในเมื่อผู้หญิงนะครับ เริ่มเลยนะ ในเมื่อผู้หญิงนะครับเขาตอบมาแล้วว่าใช่งับเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ แน่นอนนะครับความอยากรู้อยากเห็นนะครับ มันเริ่มมาแล้วนะครับ และผู้ชายแม่งดันคือจะพลาดก็พลาดนะครับ จะมองข้ามก็มองข้ามได้นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงคำว่าเช็คความทะลึ่งของคนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับถ้ามีคำนี้หลุดไปอะตั้งแต่แรกเลยครับ ผู้หญิงจะมองแล้วว่าทะลึ่งอีกแล้วนะครับ แม่งไม่ต่างอะไรจากผู้ชายคนอื่นที่แม่งกูรอคุยที่แบบคุยกันผ่านมาหลายๆคนเลยนะครับ และคำต่อมาเนี่ยนะครับผม ทะลึ่งระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะครับ คือมันเหมือนดูเป็นคำถามหลอกถามมากกว่านะครับ ตัวเองแม่งยังไม่มั่นใจคำถามเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูแชทของผมนะครับ หลังจากที่จบตรงนี้ก่อนนะครับผม และคำพูดต่อมานะครับคำว่าห้ามโกรธนะครับ อันเนี้ยมันดูเหมือนเป็นการแบบ ปุ๊บไปจงใจสั่งเขาว่าโอเค กูจะคุยแบบเนี้ยมึงห้ามโกรธกูนะนะครับ ควรจะใช้คำพูดที่ดูแบบละม่อมละม่อมกว่านี้หน่อยหนึ่งครับ หรือดูแบบทีเล่นทีจริงนะครับผม อันนี้คือตามความเห็นผมนะนะครับอ่ะแชทต่อมานะครับข้ามมาตรงที่ผู้หญิงบอก ก็ยังไงอ่ะก็ตอบไปแล้วมันก็ชิวๆกับเรื่องพวกเนี้ยนะครับ แต่นะครับเห็นไหมว่าเขาก็ยังไม่ได้ยอมรับอะไรเลยนะครับ และผู้ชายดันไปถามว่า แปลว่ายอมรับเหรอนะครับงั้นขอชวนคุยเรื่องทะลึ่งเลยละกันนะครับ ห้ามโกรธอีกนะ ไปสั่งเขาอีกนะครับ เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปบังคับเขาอีกอะนะครับ ว่าโอเคเฮ้ยมึงต้องชอบแหละนะครับงั้นก็คุยเรื่องนี้เลยแล้วกันนะ แล้วมึงก็ห้ามโกรธกูด้วยนะนะครับ สิ่งนี้แหละนะครับ มันเป็นเหมือนกับการไปสั่งเด้ๆเลยนะครับ โดยที่เขายังไม่ได้เกิดความอยากรู้อยากเห็นหรือเกิดความสนใจในตัวเราเลยครับ มันก็จะทำให้เราอะครับ ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายอื่นๆ ที่แบบอีกเป็นสิบเป็นร้อยที่เข้าเข้ามาที่แบบเข้ามาเพราะมุ่งในเรื่องพวกเนี้ยนะครับ เพราะสุดท้ายนะครับผมมุ่งนะครับ ก็มุ่งหายไปเลยนะครับ จบหายเรียบร้อยนะครับอ่ะอันนี้นะครับก็ผมก็วิเคราะห์ไอ้สองแชทนี้ให้ดูนะ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นของผมนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดด้วยคำถามงูก่อนนะครับ ผมแบบที่บอกและเนี่ยเห็นไหมครับว่าผมจะยังไม่บอกนะนะครับ จะรอดูท่าทีเขาก่อนว่าเขาสนใจไหม ถ้าเขาไม่ได้สนใจคุยกับเราอะครับ เขาก็จะเงียบนะครับ แต่อย่างคนเนี้ยเห็นไหมครับว่า ผมก็ยังไม่ได้บอกนะครับแต่เขาก็พยายามอยากจะรู้ให้ได้นะครับแบบเนี้ยนะครับผมว่าโอเคละนะครับเหมือนกับก้าวขามาได้ข้างหนึ่งแหละนะครับนะครับผมเห็นไหมครับว่าผมยังไม่มีหลุดคำไหนที่แบบมันดูแบบทะลึ่งเลยนะนะครับสุดท้ายผมก็พาคนเนี้ยนะครับไปจบที่สวได้เพราะเขาบอกว่าเขาเลือกตัวที่ สี่นะครับอ่ะโอเคให้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคำถามงูแบบเดิมเลยเห็นไหมครับว่าผมบอกแล้วนะว่าผมใช้มันจริงๆนะครับผมพอสาวคนนี้บอกว่านอนบนต้นไม้ปั๊บนะครับอ่ะเราจะรู้ในใจแล้วว่าโอเคคนเนี้ยเล่นได้นะครับเราก็แกล้งตอบไปคำเดียวนะครับแล้วก็ดูท่าทีของเขาถ้าสมมุตินะครับผมบอกว่าผมอื่นเนี่ยนะครับและเขาหายนะครับหรือโกรธเลยอันเนี้ยมันจะไม่ใช่นิสัยตัวที่สี่แน่นอนอันนี้เราก็ยังเทสไปก่อนนะนะครับแต่เราก็จะยังไม่รุกเยอะนะครับเพื่อที่ว่าเช็คความชัวร์ดูท่าทีของเขานะครับและเห็นไหมนะครับคือมีการตอบกลับมาตลอดนะครับคืออันเนี้ยมันเฉลยนะครับผมเราไม่ได้ไปขออะไรเขาถูกปะนะครับและเห็นไหมว่า เขาเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่อยากรู้นะครับซึ่งคีย์หลักๆเลยครับของตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความมั่นใจเรานะครับว่าเขาเนี่ยเป็นแบบที่เราชอบจริงๆนะครับโดยเราสังเกตนะครับทำเอ่อเหมือนว่าดูท่าทีเขาให้ออกครับว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับและเราค่อยรุกนะครับทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราไปถามนะครับหรือเป็นประโยคสั่งบังคับเลยตั้งแต่ทีแรกนะครับผมคิดว่าคงไม่มีผู้หญิงคนไหนอะที่แบบอยากโดนบังคับแบบถามคำถามหรือตอบคำตอบอะไรที่เหมือนกับว่าแบบมันดูแบบไม่เขาเรียกว่าไงนะดูแบบเป็นประโยคคำสั่งหรือดูแบบเป็นเรื่องแบบลึกๆที่ว่าแบบเออไปล้วงเขาเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยอ่ะโดยที่แบบว่ามึงเป็นใครอ่ะหน้าก็ยังไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้ระวังกันไว้นะครับอ่ะก็ลองเอาไปเล่นไปใช้กันดูนะครับความหมายของคำถามนี้อยู่คลิปแรกๆเลยนะครับไอ้คำถามงูเนี่ยลองย้อนกลับไปดูกันนะครับคำถามเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมเล่นมาสิบกว่าปีแล้วผมยังไม่เคยพลาดเลยนะครับผมที่พลาดเนี่ยคือ ไม่ได้ถามนะครับแค่นั้นเลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม OpenChat กับ Official Account นะครับก็ตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมได้เลย